เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ยังจำวันที่เราพบกันได้ไหม วันที่ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาให้ดีต่อไป กว่า ห้าสิบ ปีโตโยต้าเชียงใหม่ เราดีใจที่ได้ดูแลคุณคนพิเศษในทุกเส้นทาง สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ต้อนรับปีใหม่เดินทางปลอดภัย ให้โตโยต้าเชียงใหม่ดูแลคุณในทุกการเดินทางนะครับ
โตโยต้าเชียงใหม่ สำนักงานใหญ่มหิดลติดกับนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สัมปะตอง ลำพูน ฝาง และจอมทอง โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
Major Cineplex กับ The New Normal of Entertainment Lifestyle สะอาดมั่นใจ ชมภาพยนตร์ปลอดภัย ด้วยมาตรการ Extra Screening จุดคัดกรองก่อนเข้าโรงภาพยนตร์ Safety Tracking ติดตามให้คุณได้มั่นใจ Cleanliness ทำความสะอาดทุกจุดบริการ และ Touchless Experience ลดการสัมผัสด้วยการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยระบบ คิว อาร์ Code Major We Care เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมการกลับมาของคุณลูกค้า เพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
สเตียรอยสเตียรอยสเตียรอยมาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยพ่อง มันเป็นสารต้องห้ามเนอะพี่น้องกินเข้าไปนักๆต้องเกิดโรคเกิดภัยสเตียรอยมันอยู่ในยาที่เฮาซื้อมาโดยบ่ปรึกษาหมอ เปิ้นโฆษณาว่าดีนักหนาปวดแข้งปวดขานั้นหายแน่นอนสเตียรอยจะเข้าไปกัดกร่อน ทั้งกระดูกทั้งร่างกายเหนื่อยอ่อนกินเข้าไปนักๆต้องอาจถึงตายเลยนะ ยาชุดที่เปิ้นว่าดีอันนั้นก็มีสารสเตียรอยด์กินเข้าไปอาจจะดื้อยาอีกหน่อยจะหักษาบ่หายแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฟังตางนี้ก่อน ถ้าเจ็บถ้าป่วยไปหาหมอก่อนจะปลอดภัยแน่นอนสุขกายสุขใจสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตรายสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตราย
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าวันนี้วันการเจ้าคุณผู้ฟังสิบสองมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เจ้าเออมันนั่งอยู่เป็นแรงเป็นกายอ่ากูเตือนนี่เจ็ดโมงนี่แดดจะแซ่แล่แล้วนะเจ้าแต่วันนี้จุ้งหมายว่าจะสักเออมันยังบ่แจ้งแต่ก้าหกโมงเกิงอยู่ก้าไอ้เนาะง่ายพอเวลาโอ้ก็เจ็ดโมงเกิงแล้วเหรอ <laughs> ที่ไหนเป็นอย่างไรกันพ้องเจ้าเพิ่นบอกอุณหภูมิจะลดลงตั้งแต่ในช่วงติดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าวันนี้นักแก่นะคุณผู้ฟังเจ้าเบนหน้าออกไปตั้งนอก บดบดมืดมืดสีฝนจะยวะอย่างใดก็บ่ฮู้แล้วแต่คืนนี้ลมแห้งเจ้าแม่ก็เลยถามว่าแล้วตกลงนี่บทหนาวกะว่าบทฝนเอ๊ะลักษณะมันกลางภาษาเขาที่แล้วรู้นี่ <laughs> แม่บอกต่อว่านะเจ้าอ้าวจะเป็นอย่างไรเดียวเฮาคงต้องไปติดตามเจ้าเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศช่วงนี้ตื่นเต้นตลอดนะดีเนอะเนี่ยจะบัดตื่นมามาดปิด <laughs> หันตั้งนอกตึงมื้อตึงวันเนาะทักทายก็ได้ฟังแล้วเจ้ารายงานตัวที่นี่เหมือนเดิมกับสถานีแม่ข่ายเนาะแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังเชียงใหม่ละปูนครอบคลุมกันกู้พื้นที่พะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลำปางกันตัวนะเจ้าขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้และจุ้งยังคงอยู่ที่นี่เจ้าดอยอินทนนท์ <laughs> เมื่องานสันแล้วยังมาหันเหมยค้างเหมยขาบต้นนะเจ้าเอาเดี๋ยวก็ว่ากันน้ำยกแหมรอบนึงเนาะเอาละเจ้าแน่นอนวันนี้ต้องมาพร้อมกันกับ โตโยต้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าผลิตภัณฑ์เจลจากสปาคลีนเจ้าตะวันนี้ เอส เค Radio มาฮับเอาไปแหมนะเจ้าจากการที่จะไปลงพื้นที่เนาะแล้วก็เปาะไปถึงนำเอาเอ่อ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนกับใจ วัตถุดิบกับใจอ่ะอุปกรณ์เจ้าคุณผู้ฟังสำหรับการแปลงเฟสชิลนะเจ้าก็จะมีแผ่นพลาสติกเนาะก็จะมีเอ่อ ยางฮัดเออยางฮัดบักกุ้มแต่ว่าบัดบ่ได้ฮื้อไปสักกำนะจ๊ะแล้วก็จะมีอ่าปะท้ออย่างฟองน้ำสำหรับอ่าอันติดระหว่างนี้ถ้ามาอันถ้าพลาสติกติดอย่างเดียวมันก็บ่ได้กันสักกำเนี่ยนะเจ้าเนาะส่งกำลังใจให้ทีมตังแม่แฝกสันทรายตัวกันละกันนะเจ้าขอบคุณ เอส เค Radio นักๆเลยเนอะเอาละเจ้าแล้วก็แหมหลากหลายพื้นที่ที่ลงพื้นที่แล้วก็นำเจลสปาคลีนไปแจกกันแล้วเรียบร้อยขอบคุณเจ้านะเจ้าแล้วก็อ่าปอไปถึง โรงหนัง Major Cineplex กันด้วยนะเจ้าพอกอยใส่ใจก็ได้ฟังในช่วงนี้สร้างความบันเทิงในช่วงระยะเวลาที่เฮาบ่ค่อยม่วนบ่ค่อยงานกันเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยเจ้าและแหล่งข่าวของจุ้งในวันนี้ขอบพระคุณนักๆเลยสำหรับเว็บไซต์จากกรมอุตุนิยมวิทยาเจอร์มนีออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์และสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามตัวนะเจ้าวันนี้มากันแบบครบถ้วนกันเลยเนอะเอาละเข้าไปยังห้องข่าวชมรมเจ้าวันนี้มีการร่วมลิงก์สัญญาณกันแล้วเรียบร้อยตึงที่ได้เอิ้นมาแล้วก็ตึงที่บ่ได้เอิ้นมาปะเลอะปะเตอกันเลยเนอะเจ้าขอบคุณนักๆเลยเนาะอ่า แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนทักดินอำเภอฮอดเจ้า เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดเนาะ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า คนชนบทเรดิโอ เจียงดาวตึงหนาวตึงลมครับพี่จุ้งเอาละนะเจ้าตังเพนี่ก็มาละวันนี้จุ้งว่าเอ้ยเหมือนจะสบายสบายนะเจ้าใส่ชุดมาชุดเดียวเจ้าเดียวสีถ้าจะได้ไปตื้นเสื้อกันหนาวมาแล้วเจ้า แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ดอยหลวงเจียงดาวบอกว่าวันนี้ขอให้ทุกท่านผ่านโควิดบัติดตุกเนอร์มีความสุขกายสุขใจ วันนี้บานดอยเจียงดาวขนาดอยู่แมะแมะนะเจ้าฝนสีท่าจะตกด้วยนะว่าอันส่งรูปมาให้พอประกอบกันแล้วเรียบร้อยเอาละเจ้าจุงจากก็ว่าสีถ้าฝนจะยอดจะยอดเหมือนกันนะเนอะประเดี๋ยวนี้เนาะเอาละคงต้องติดตามกันต่อไปข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากรที่จะไป <laughs> ขอสุมาอภัยเจ้ามีการตักเอิ้นกันมาแล้วเรียบร้อยเนอร์ขอบคุณจัดนักเลยนะเจ้าสำหรับคุณผู้ฟังจากจังหวัดนครปฐมนะเจ้าคุณอมรบอกว่าวันนี้ตังนครปฐมหนาวเนอนะเจ้าทักทายไอเจษดาจากนักบุญคุณเขาฮอดวันนี้เข้ามาพอชมไลฟ์กันตัวเนาะสามารถกดแชร์กันไปได้เลยนะเจ้าขอบคุณนักๆมากันไหลเลื่อมๆเลยเนอแล้วก็กดไลค์แบบประยุประย่วงเฮ้อตัวนะเจ้า <laughs> ป่ะสถานการณ์สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้าอากาศหนาวมีลมแห้งอ่ะอันก็ตั้งการพยากรณ์อากาศเปิ้นก็แจ้งเอิ้นไว้จะอีนะเจ้าอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสตายละค่ะสีท่าจะได้ลงไปเปียเสื้อกันหนาวมาเนาะเฉลี่ยต่ำสุดนะเจ้า สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเจ้าเฉลี่ยสูงสุด สี่ถึงสามสิบเอ็ด องศาส่วนยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดมีเหมยค้างเกิดขึ้นเป็นซัมตี้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศาเจ้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ วันนี้วันพุธเจ้าคุณผู้ฟังจะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเฉลี่ยต่ำสุดนะเจ้า สิบถึงสิบแปด องศาเฉลี่ยสูงสุด ยี่สิบแป ดถึงสามสิบสอง องศา ยอดดอยยังคงหนาวถึงหนาวจัดมีเหมยค้างเกิดขึ้นอุณหภูมิเฉลี่ย สามถึงสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า พัดศุกร์เสาร์อากาศจะเย็นถึงหนาวมีเหมยในตอนเมื่อเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยต่ำสุดยังคงอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง องศาก็ยังคงหนาวอยู่นะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ส่วนยอดดอยยังคงเป็นเลขหลักเดียว ห้า องศาขึ้นไปจนถึงแต่แต่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเนี่ยเนาะคุณผู้ฟัง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะก็เป็นอันสรุปนะเจ้าว่าจะยังคงมีอากาศหนาวเย็นไปติกๆแต้วๆและอุณหภูมิจะลดลงนะเจ้าในช่วงวันสองวันนี้ตัวจุ้งว่าแอ้ค่ะแม่ตั้งเก้าวันนี้แล้วละเจ้าแดดก็บ่มีเอาเดี๋ยวก็ขอให้แดดออกมาจะได้อุ่นๆกันซ้ำพ่องเนาะ เอาละตะวันนี้ติดตามข่าวสารแพ่ๆก็ติดตามข่าวสารนะเจ้าแล้วก็ให้ได้รับรู้รับทราบจะได้ป้องกันตัวเก่าว่าเอ่อเปิ้นมีไทม์ไลน์ไปที่ไหนต่างใดกันพ้องเดี๋ยวนี้นะเจ้าในโลกโซเชียลอ่าจงจ่าอู้กับจมูหลายคนแล้วเปิ้นก็บอกว่าฉันนะเธอโพสต์สตอรี่อยู่ฮะแล้ววันนั้นฉันไปนะฉันก็เลยเต็กพอสตอรี่ว่าอ๋อฉันไปตั้งนี้กี่โมง <laughs> ก็ถือว่าเป็นการดีนะเจ้าใจความเป็นโซเชียลให้เป็นประโยชน์แม่จุงบอกว่าสังคมก้มหน้าอยู่ฮั่นบ้านมันจะมีอะไรอย่างดี <laughs> แม่จะได้รับหูรับทราบข่าวแห่งด้านหนึ่งของโซเชียลต่างๆ Facebook ไอ จี อ่า Twitter หรืออะไรอย่างต่างๆก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าในส่วนของมุมที่ดีก็มีเหมือนกันอย่างเช่นนะจ๊ะโอ้ฉันไปที่ไหนมาวันนี้ฉันเหมือนไปที่นี่นะแล้วฉันไปกี่โมงนะก็จะไปพอสตอรี่ย้อนหลังว่าอันเนาะเจ้าเนาะทีนี้ตังเจียงใหม่เปิ้นก็ยืนยันว่าบะหมี่ละอ่อนสองขวบที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะเจ้าอ้าวละอ่ามีการรายงานข้อมูลข่าวว่าละอ่อนวัยสองขวบติดตัวแต่วันนี้ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจของจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวีรพันธ์ดีอ่อนเปิ้นร่วมกันกับหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ดอกเตอร์ทรงยศคำชัยเปิ้นร่วมกันแถลงข่าวนะเจ้าผลการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนาะเปิ้นบอกว่าจากการที่ควบคุมมาตรการในเรื่องของบุคคลที่เข้ามายังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าจะต้องมีเอกสารรับรองความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาแล้วก็ส่วนอื่นๆที่จะออกไปหรืออะไรอย่างต่างๆก็มีข้อมูลชัดเจนครบถ้วนนะเจ้าทีนี้ ในช่วง วันที่สามถึงวันที่ห้ามกราคมนะเจ้านั่นก็คือมีผู้ป่วยอยู่ที่ หกเดี๋ยวก็เนอะสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองรายสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปใช้บริการ อ่า ฮานริเวอร์ไซด์นะเจ้าเข้ารายงานตัวได้แล้วก็เข้าซ่อหากวดเจือได้นะเจ้าในโฮงยากุตี้ปอไปถึงที่โฮงยาประสาทจังหวัดเชียงใหม่ตัวนะเจ้าในวันนี้ สิบสอง มกราคมตั้งแต่เก้าโมงเกิงมางายจนถึงบ่ายสองเกิงกันเลยและสถานการณ์นะเจ้าก็มีการเชื่อมโยงกันนะเจ้ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นสามรายเนาะ รายที่หกสิบหกของจังหวัดเชียงใหม่เป็นแม่หญิงอายุยี่สิบเก้านะเจ้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบแปด อ่าไปนั่งออยู่แม่ๆกันนะเจ้าที่ฮานริเวอร์ไซด์เนาะเมื่อวันที่สามแล้วก็เมื่อวันที่ห้าก็มีการรับแจ้งว่าเจ้าหมูติดโควิด สิบเก้า เนาะอ่าแล้วก็เลยไปฟังกวดสอบกันเพราะว่ามีอาการเกิดขึ้นนั่นก็คือไอเจ็บคอนะเจ้าเข้ารับการกวดสอบหาเชื้อแล้วก็มีการยืนยันกันแล้วส่วนรายที่หกสิบเจ็ดของจังหวัดเชียงใหม่เป็นแม่หญิงอายุสี่สิบห้านะเจ้าเป็นเจ้าอำเภอเมืองเชียงใหม่อาชีพแม่ครัวฮานริเวอร์ไซด์ประวัติสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เป็นพนักงานในฮานอันนี้เปิ้นบ่มีอาการอะไรอย่างแต่ว่ารับการรักษาที่ห้องแยกความดันลบที่โรงยามหาราชนครเชียงใหม่เนาะคุณผู้ฟังสำหรับ รายที่ ลำดับต่อมา มีอาการเกิดขึ้นอันนี้เปิ้นก็มีการกดเช็คกดสอบแล้วเนาะทีนี้ก็มีข่าวว่า มีละอ่อนสองขวบอยู่ตัวเปิ้นบอกว่าอันนั้นบ่แต่เนอะนะเจ้าทีนี้ละอ่อนสองขวบที่เข้ารับการกวดเนี่ยเป็นลูกของผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบเอ็ดที่เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ฮานวอร์มอัพเนาะผลการตรวจนะเจ้าบ่ปะเจือตรวจเตื้อที่สองอันนี้ถ้ากอยผลกวดกันอยู่เนาะแต่ยืนยันว่าละอ่อนสองขวบนะเจ้าบ่แต่เนอเป็นข้อมูลข่าวเท็จเนอเจ้าคุณผู้ฟังอยากจะฝากแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องตัวบอกว่าขอให้เลือกรับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางของราชการโดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงของเรื่องนี้ต่ออ่านบดีหลงเจื้อข่าวปลอมที่โพสต์กันมาห้าแต่กายนะเพื่อหูข่าวโปโทกดแชร์เจริญไปแล้วเรียบร้อยข่าวแต่กาบแต่กาก็บอกหูเนี่ยนะเจ้าคนผู้ฟังเพราะฉะนั้นอาจจะยังให้สังคมเฮาสับสนประเดี๋ยวนี้เฮาฮับข่าวมาแบบนักหนาป่าป้าเนาะขอความร่วมมือบดีแชร์อย่างเตื้อเจ้าฮับฟังอย่างเดียวกับปอละจุงว่าดีกว่านักๆเลยเนาะถ้าเกิดว่าแชร์ไปเนี่ยนะเจ้ามีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อันนี้ทางด้านดร.ทรงยศคำชัยหัวหน้าของกลุ่มงานควบคุมโรคเปิ้นบอกกล่าวกันเข้ามาเพราะฉะนั้นสามารถติดตามข้อมูลได้เลยนะเจ้าจากศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่กันเลยเนอะเปิ้นก็มีการแถลงการกันแล้วก็กู้ สิบเอ็ดโมงเกิงของกู้วันกู้วันเนี่ยนะเจ้าก็มีการแถลงจากส่วนกลางก็คือสบคเนาะโดยโฆษกของสบคนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินเจ้าอ้าวมาถึงอู้กันตะวาสนันปั่นเปิ้นจุงไปถึงป๊าบยังบ่ได้วางกระโปรงกระเป๋าเตือแม่บอกว่าเนี่ยเนี่ยมันมีมันมียานมผงตัวให้ว่าแม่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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> ยาก็ยานมผงก็นมผงมันเกี่ยวอย่างกันแม่หรอโอ้นั่งฟังข่าวกันเลยเจนหูขิงเจ้าคุณผู้ฟังมีสปะ สารเสพติดอยู่นะเจ้าเป็นยาเสพติดที่ค่อนข้างอันตรายแต่ว่ามี ผู้ใจแล้วก็สูญเสียชีวิตไปก็เฉพาะแต่ว่าประมาณ ห้าหก รายแล้วเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะ มีการรายงานข่าวสารนะเจ้า โซเชียลมีเดียมีการโพสต์ถึงยาเคนมผง เป็นสารเสพติดชนิดใหม่ล่าสุดคาดว่ามีการผสมผสมผสมสี่สาห้าอย่างก่อนคุณผู้ฟังเจ้าอันที่เป็นเป็นผงผงผงเอามาซุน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 กันกินแล้วก็จะเกิดอาการแบบมึงมังมึงมังลักษณะเมาเหมือนเมาเหล้าอ่าแต่ว่า บะหมี่สาบขี้หาออกมาเอนี่และกันถ้าว่าเกินขนาดเจ้าปากจะเขียวจุจ้ำอืมและก็แหมสักกำนึงก็ดืดๆๆไปเลยคุณผู้ฟังเจ้าลักษณะช็อกไปเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการติดตามตะวาเนี่ยเนาะและแน่นอนเจ้าเปิ้นบอกว่าสถาบันวิชาการและก็กวดพิสูจน์ยาเสพติดสำนักงานปปสเปิ้นปะว่าเนี่ยนะเจ้ามันมีส่วนผสมหลายอันหลายอย่างเนาะแล้วก็ มีถ้าเกิดว่าเสพเข้าไปนะเจ้าคุณผู้ฟังก็ส่งผลต่อจิตประสาทเนาะถ้าเกิดว่าใจร่วมกันกับสิ่งอื่นๆทำให้หัวใจล้มเหลวกันได้คดีนี้นะเจ้าเปิ้นกำลังสืบซ่อตัวหากันแบบสนั่นปั่นปื้นกันเลยจ้าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างมาก็จะได้แจ้งเอิ้นกันต่อไปเนาะซึ่ง วัยรุ่นเสพนะเจ้าวันเดียวนอกไปหกรายตัวกันนะเจ้านอกจากฤทธิ์ยาอื่นๆแหมสิบเอ็ดรายก็คือที่แบบไปเลยนี่นะเจ้าหกและที่ยังแบบจักจักตื่นตื่นอยู่นี่อยู่ที่สิบเอ็ดรายเนาะคุณผู้ฟังเจ้าบอกว่าจะเป็นยาเคยาไอเฮโรอีนแล้วก็ยานอนหลับที่มีชื่อว่าโรเซ่เอาผสมตึงม้วนตึงมวลนะเจ้าส่วนผสมคล้ายนมผงเปิ้นก็เลยบอกว่ายาเคนมผงที่แม่บอกว่าอันยายานมผงไอ้วัน <laughs> จุกอะไรดาแม่ยาก็ยานมผงก็นมผงมันเป็นจะได้เจนมาฟังข่าวเลยเจนจะหูขิงเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวพิษร้ายต่อสังคมเจ้าช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปถึงผู้ที่จะจำหน่ายหรืออะไรอย่างต่างๆสนั่นปันปืด เออโลกตา หายใจฮับปบตันเจ้าคุณผู้ฟังค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกับจะอยู่ยากนะประเดี๋ยวนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ หูข่าวก่อนหูเรื่องก่อนโอ้ยล่าสุดเจ้า มีข่าวตี้เจ้าหมูแชร์มาแต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะเจ้าคุณผู้ฟังถามว่าแตกาบ่แตกาเอาเดี๋ยวก็ว่ากันแหมยกแหมรอบเลยเนาะเปิ้นมีการแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องมีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เจ้าคุณผู้ฟังแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายกันกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเลยใส่หน้ากากอนามัยถุงมือเอาละเจ้ามาก๊อกก๊อกก๊อกประตูบ้านละเนาะอ่าบ้านก็กดออตี้น้องเอ่อมาเป็นเจ้าหน้าที่มาจากเอ่อ N เอ็น เอส เอช นะมากวดสอบว่ามีไผอยู่ในบ้านแล้วก็ติดโควิดพ่องก่ออีหรอ คุณผู้ฟังเจ้าบดีหลงเจือเนออ่าเปิดประตูฮับเข้ามานะเจ้าบดีเฮือเปิ้นพอหมายเลขประชาชนท่านนี้ก่อนทับปะนะเจ้าพฤติการดังกล่าวนี้ขจายโทรห หนึ่งเก้าหนึ่ง เน้นย้ำ หนึ่งเก้าหนึ่ง ฝากแจ้งเตือนป้าแม่พี่น้องสำหรับไผ่ที่อยู่ที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าผู้สูงอายุอืมแล้วก็ผู้ที่อยู่บ้านคนเดียวเนาะอีแม่อีแม่ฟังเด้อห้ามเปิดหัว <laughs> เจ้าพอก้อยตัวเก่าแล้วก็เตือนเพื่อนบ้านตัวนะเจ้าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปตัวกันอ่าลักษณะเหมือนแต่งเนื้อแต่งตัวนี่แม่นเลยเจ้าเออเท่าหันเฮาก็จะเจื้อเนาะมาก็ประตูบ้านจะมากวดโควิดอันท่านนี่นี่ขอพอหมายเลขบัตรประชาชนน้อยรอหรืออย่างกาจะเอะบัตรทานเนอะเจ้าคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่บดีเนาะอ่ะติดตามกันต่อเนื่องต่อไปเจ้าอ่าตั้งฟางบอกว่าป้าโทษแตกกันนี่ <laughs> สามองศาแม่เป็นเจ้าเป็นนายมีฝนเบาบ้างไอ้หล่อสีจะอ่อยสุยๆตั้งให้กับสีหยอดแลบหยอดแลแล้วเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวแต่ฝังสามองศาไปแล้วเรียบร้อยขอบคุณนะเจ้าน้องเก๋จาก หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า กันตัวเนอร์เจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้าฮั่นเป็นที่ขอให้แอลฝังปะ <laughs> ส้มกันลังลำเจ้าบะเดี๋ยวนี้อ่ะ มาถึงสปะเรื่องเจ้า เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีละหันเมาเอิดเอิงเจ้าอืม เอ่อมีข่าวตื่นเต้นเจ้าสามข่าวข่าวแรกเป็นการบุกอุ้มลาดและเด็กละอ่อนลู่ลูกกันแหมสองข่าวเป็นอุบัติเหตุให้ระมัดระวังเจ้าอ่ามาตั้งเกาที่ข่าวนี้แต่วันนี้นะเจ้า ไปยังสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้อำเภอสันทรายได้รับคำสั่งด่วนจากทางด้าน ผู้บัญชาการภาคห้านะเจ้าให้ฟังดำเนินการรวบตัวคนร้ายก่อเหตุนะเจ้าลูกและเด็กละอ่อนวัยห้าขวบสะจากไปนะเจ้าต่อหน้าแม่เปิ้ลแล้วก็ลากแม่ที่พยายามจะเกาะลูกคืนมาเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟัง ซึ่งสั่งหนึ่งนางกันสักกำหนึ่งคนร้ายได้เอาตัวละอ่อนขึ้นรถเก๋งหลบหนีไปนะเจ้าเหตุเกิดที่ห้างสะดวกซื้อบริเวณบ้านนางเหลียวตำบลหนองจ้อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เจ้าทางด้านเจ้าหน้าที่เปิ้นก็ได้ไปกวดสอบกล้องวงจรปิดเนาะผู้เสียหายนะเจ้าเป็นแม่หญิงอายุสี่สิบห้าเป็นแม่ของบาล่าน้อยวัยห้าขวบมาแจ้งความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่โจ้แล้วก็ บอกกล่าวเส้นทาง ทีนี้ เดินทางไปยังบ้านของบุคคลต้องสงสัยซึ่งเป็นบ้านของ อดีตสามีเจ้าคุณผู้ฟังแต่ก็ยังบ่มีวี่แววเนาะเปิ้นก็ได้ไปกวดสอบรถเก๋งดังกล่าวนะเจ้าปรากฏว่าเอามาจอดสวะโบะไว้ในพื้นที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นเปลี่ยนรถแหมกันหลบหนีไปแล้วเรียบร้อยเปิ้นให้การว่าคนที่มาลากเอาลูกไปนั่นก็คือเป็นอดีตสามีผู้เป็นป้อละอ่อนนั่นละแต่ว่าเป็นคนจีนเจ้าอ่าแล้วก็ อ่าได้ ลู่ลูกกันแต่ว่าบะเต้าบะตันกลัวลูกได้เจ็บเนาะป่อสะจากเอาไปได้เหี่ยก่อนเจ้าตอนนี้ก็เลยอ่าขี่รถเครื่องไล่ตัวแจ้งเจ้าหน้าที่ตัวไปตอนนี้มาขอความช่วยเหลือว่าเอ่ออย่างใดเหี่ยช่วยเซาะให้กำเนิดนะเจ้ากลัวลูกจะช็อกเพราะว่า ผู้เป็นป่อค่อนข้างอารมณ์ฮ้อนอืมเอาละจะเกิดอะไรอย่างขึ้นหรืออะไรอย่างจะได้เจ้าคงต้องติดตามกันต่อไปมีอ่าเรื่องราวของการลู่ลูกกันนะเจ้าอ่ะ ปัญหาครอบครัวเจ้าอืมเนาะก็ก้อยๆตุตีตุ้มติ้มอู้จากกันไปนะเจ้าอืม เอาละ อุบัติเหตุสองข่าวหนุ่มรถไถฮับจ้างต่างข้าวโพดโอ้เสียหลักคว่ำเจ้าแต่ก็สูญเสียชีวิตเนาะเจ้าคุณผู้ฟังอันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเวียงสาจังหวัดน่านเจ้าฮับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดน่านว่ามีรถแทรกเตอร์ตั้งการเกษตรนะเจ้าคว่ำเนาะในพื้นที่การเกษตรโอ้ยังนักเนาะคุณผู้ฟังแต่ว่าต่างมันนักล้ำไปแล้วก็นักตัวก็เลยยังเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเจ้าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเปิ้นตัวกันแล้วกันแหมหนึ่งเรื่องต่อมานะเจ้าป้าทอเกือบจะไตเสาหันละอ่าโชเฟอร์นะเจ้ารถดูดซ่วมสูบซ่วมเจ้าคุณผู้ฟังปะกันกับถนนมื่นพอถนนมื่นกับเบรกเบรกแม่เป็นเจ้าป้าทอรถกับ ปีนจะอี้เลยคุณผู้ฟังเจ้าตั้งตายนี่จิสายไฟฟ้าแหงสูงปะ โอ้ยใจบดีเกือบหกโมงแลงแต่วันวันนี้นะเจ้าหน้าป้อมตำรวจป่าเหี่ยวตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนทับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถสูบซ่วมตีลังกาเจ้าตั้งตายรถอันเอาไปปะใส่สายไฟพอดีพอดีเออ แม่เป็นเจ้าไปไหนเปิ้นฟังไปอย่างที่ที่เกิดเหตุนะเจ้าป้าโทคนขับอายุสามสิบแปดเป็นเจ้าตำบลนิคมอุตสาหกรรมอำเภอเมืองลำพูนอัน สะดุ้งสะเด็นสันทับทับคุณผู้ฟังเจ้าได้เจ็บสักเล็กสักน้อยเนี่ยเปิ้นบอกว่าจะนำสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในรถเอาไปขว้างทีนี้มาตึงที่หันเป็นตังโกงและเปิ้นกำลังหดถนนอยู่ถนนมื่นเบรกบตานปะโถยำแม่เป็นเจ้าใต้กับปัดปัดได้กับยกขึ้นจะอี้เลยคุณผู้ฟังเจ้าไปปะใส่อันสายไฟ คนที่กายไปกายมาเปิ้นก็มีคำถามว่า ไปได้อย่างใดนะเจ้าอ้าวแต่ก็ยังดีที่บ่ได้รับความเสียหายอะอย่างนักนะเจ้าคุณผู้ฟังป้าโทปักกระดิกซิกกะวำเนาะลักษณะจะอี้อ้าวปลอดภัยคนขับปลอดภัยเจ้าคนแวดตะลุ่มบ่เป็นหยังเอ่อ เข้าของทางราชการยังคงปลอดภัยดีเจ้าอ่ะลงอกกันไป เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนเจ้าตั้งเก้ากันที่โตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณโปรพิเศษถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะเจ้าครับฟรีเก้าสิบวันเนาะ ผ่อนรายเดือนสบายกระเป๋ากันของแต๊นะเจ้าบอกว่าจะเป็น New Active New Yaris นะเจ้าอันนี้ข้อเสนอสุดพิเศษนะเป็นรถที่สามารถขับได้ในหัวในเวียงแบบสบายๆนะคุณผู้ฟังและที่สำคัญมั่นใจกับศูนย์บริการของ โตโยต้าเชียงใหม่นะเจ้าเจ็ดที่เจ็ดแห่งเนาะพนักงานกู้คนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการให้บริการเจ้าผู้เข้าใจบริการกู้คนมีการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะนะเจ้ามีการกวดวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์นะเจ้าให้บริการเนาะแล้วก็มีการเว้นระยะห่าง Social Distancing ต่างๆนะเจ้าในแต่ละพื้นที่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดกันอยู่สุดวันเพราะฉะนั้นไผ่ที่ประใจบริการสบายใจเตอเจ้าว่ามาที่เฮาปลอดภัยแน่นอนนะเจ้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเนาะขอบคุณนะเจ้าสำหรับผลิตภัณฑ์สปาคลีนกันตัวนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องหลากหลายพื้นที่ได้รับกันไปแล้วเรียบร้อยจากที่ได้ติดตามรับฟังรายการข่าวเพราะมีผู้อำนวยการสถานี นำเอาผลิตภัณฑ์สปาคลีนไปแจกกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเฮือใจกันตัวนะเจ้าใจง่ายๆจงผู้ฟังพกพาได้สะดวกกันตัวเนอขอบคุณผลิตภัณฑ์สปาคลีนกันตัวนะเจ้าและขอบคุณห้องหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สำหรับช่วงนี้แน่นอนเจ้าจัดระบบต่างๆตั้งในให้คุณผู้ฟังปลอดภัยในทุกช่วงเวลาของการนั่งพอหนังกันเลยขอบคุณห้องหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนอร์เจ้าเอาละเหลือเวลาแหมประมาณห้านาทีส่งท้ายนะเจ้าทักทายอ่าเดี๋ยวก่อนเนอเข้าไปยังห้องข่าวชมรมกันก่อนเลยเจ้าเอ่อพี่จุ้งบดีสะดุ้งสะเด็นอ่าอ่างขางสามองศาเจ้าตี้อ่าห้าห้าเรดิโอสิบสอง <laughs> สุมาปอสะดุ้งว่าที่บ้านน้องเกดสามองศาเจ้าอ้าวปรากฏว่าตังปุ้นก่อนเนาะตั้งแต่แบบสิบน้อยๆนะเจ้าอ่าตั้งแต่เลขหลักเดียวกันไปอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้อ่ามีความสุขทุกท่านทุกคนปงอกปงใจกับสภาพอากาศหนาวแต่ว่าทำร่างกายให้อบอุ่นกันตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้าน้องเกดเจ้าอ่า เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์มวลชนคนแม่ริมมาแล้วเรียบร้อยขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆกันเลยเนอะอ่ะมาละ อ่าทักทายอ้ายบ่าวสมบัตินะเจ้าจาก อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา <laughs> สวัสดีเจ้าสวัสดีแม่ขวัญเกียร์ไนท์กันตัวเนอร์ร้านขนมปังเปิดเนาะแม่เนาะนะเจ้าไปกินขนมปังฮ้อนๆกันได้นะเจ้าที่ตรงข้ามกันกับปั๊มปตทบางเขนตำแม่โจ้อาหารเปิดตึงวันเนอร์สวัสดีคุณอัมพรกันตัวนะเจ้า Good Morning จ้ายินดีจัดนักเลยเจ้ามาติดตามรับฟังข่าวกันไลฟ์กันยามเช้ายามไงจุงยังคงอยู่ที่นี่ยอดดอยอินทนนท์เจ้าอันนี้ก็คือพระธาตุนพภูเมธานีดลอ่ะแม่นก็ถ้าจงจำชื่อบ่พลาดนะเจ้าอันนี้ก็บริหารเหมือนละอยู่กับฮูกก็ยังดีเจ้า อ่าส่งใต้กันที่ข่าวสารบริการอื่นๆนะเจ้าธกสเตือนภัยแอปพลิเคชันกู้เงินของธกสจุฮือป้าแม่พี่น้องเข้ามาขอสินเชื่อฉุกเฉินย้ำห้ามโหลดห้ามโหลดบาโหลดเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะถูกนำข้อมูลส่วนบุคคลไปก่อให้เกิดความเสียหายได้นะเจ้าเดี๋ยวนี้มากันในหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นรูปแบบนี้บักใครท่าเนอะธกสเตือนภัยแอปพลิเคชันเงินกู้ของธกส ห้ามโหลดมาเปิ้นบะหมี่นโยบายสำหรับลักษณะจะอีก่อนถ้าจะไปติดต่อธนาคารไปธนาคารเลยเจ้าสบายใจนักกว่าเนาะคุณผู้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นโหลดมาใส่หมายเลขอะไรอย่างไปสนันปันปืนบัตท่าเจ้าบัตท่าอ่ะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีต้อนฮับปีงัวนะเจ้าเจิญจวนประกวดตั้งชื่อลูกงัวแดงเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะนะคะขนาดเลยเนอะเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามปลายปีที่แล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วประกวดนะเจ้าตั้งชื่อลูกงัวแดงลุ้นฮับรางวัลกระเป๋านะเจ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีติดตามได้จาก Facebook ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะเจ้าตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า มกราคม สองพัน ร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลสาวมกราคมนี้เลยเนอเจ้าเอาละม่วนงานสันลาวเป็นหน้าดีฮักเนาะสิบห้ามกราคมนี้วันศุกร์นี้แล้วนะเจ้าเน้นย้ำวันศุกร์นี้แล้วเน้นย้ำเก็บตกคนละเกิงเฟสที่สองจอลุ้นแหมหนึ่งล้านห้าแสนซิทเอ้ยหนึ่งล้านหกแสนซิท หนึ่งจุดหก ล้านซิทเนี่ยนะเจ้า อ่าเปิ้นชี้ชัดว่ายังบ่เพิ่มวงเงิน ห้าพัน เด้อนะขอยังคงเป็น สามพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะเจ้าแต่ก็เพิ่มเติมสำหรับตีบ่ไปใจซิทกาตีบ่ยืนยันตัวตนกาหรืออะไรอย่างต่างๆแหมหนึ่งล้านหกแสนซิทสิบห้ามกราคมนี้ค่ะใจลูกเจ้าจี้ตีตาเนอเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็ลงทะเบียนกันเหียเรียบร้อยเจ้าอันนี้ก็คือเป็นการฮือ ผู้ที่ใจสิทธิ์ต่างๆนะเจ้าหรือผู้ที่จะบัตรตันมึงบัตรตันมังหรือว่ายืนยันตัวตนบ่สำเร็จหรืออย่างต่างๆเหล่านี้ก็มาใจสิทธิ์กันแหมยกแหมรอบลงทะเบียนกันแหมรอบนึงแล้วเจ้าดี จัดหนัก <laughs> จุงไปซื้อส้มบะเขียวหวานที่กาดก็ยังคนละกึ่งได้เลยเจ้าเกินมาฟังสุดยอดยกนิ้วอ่ะ เวลาเสี่ยงแล้วสำหรับวันนี้กันถ้าว่าบะหมี่กำบะเกาเล่าไว้วันนี้สีแท้จุงจะได้โดนบะกอกเนอร์ อ่ะก่อนร่ำลากันไปเจ้าจากลงนานเตจ้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์มวลชนคนแม่ริมเนอร์วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ จับใจหมีบดีใจเพิ่งจับใจมองเซิงบ่จับใจเงี้ยวเจ้าหมายความว่าคนเฮาตั้งจิตตั้งใจเนาะคุณผู้ฟังหุ้มไปกันคนอย่าง การทำอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะถูกใจฝ่ายหนึ่งแต่บ่ถูกใจฝ่ายหนึ่งแต่ก็น่าจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เฮาสามารถจะทำไปด้วยกันแล้วก็พุ่มพร้อมกันบอกว่าจะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือของการเยเวกเยการหรืออะไรอย่างต่างๆถ้าเกิดคนเฮาสามารถเยี่ยอย่างคนเดียวได้เออไปไปเนี่ยการคนเดียวได้ก็ปลอดภัยกันไปแต่ถ้าเกิดงานที่จะต้องอยู่กันกับคนหมู่นักหมู่หลายก็บักให้ท่าจะต้องช่วยกันเนาะคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็ฟังความเห็นของแต่ละฝ่ายกันตัวนะเจ้าระหว่างนี้ก็ล้างมือตัวไป <laughs> วันพุธปากันใหม่แน่นอนนะเจ้าในรูปแบบหน้าปัดวิทยุเนอร์ไปเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงจาปวิชยาวันนี้ร่ำลาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้อำนวยการสถานีขอบคุณคุณผู้ฟังนะเจ้าขอบคุณแหล่งข่าวไปแล้วสวัสดีเจ้า